อ้าวเนาะสบายดีเนาะมื้อนี้มาพบกับ LGG Laosgamergod อีกแล้วเนาะกับการเล่นเกม Gray Zone มื้อนี้เราก็จะมาเฮ็ดภารกิจต่อไปจะเป็นภารกิจอ่าเก็บกำข้อมูลอยู่ที่ Sawmill อีกครั้งหนึ่งเนาะเก็บกำข้อมูลตอนนี้มาเอาลักข้อมูลแล้วก็มาเบิ่งข้อมูลเนาะโอเคไปอ่าตอนนี้เรามาทางนี้มีตัวเฝ้ารถจกอยู่เอ้าไม่ใช่ละเอ้าเมื่อกี้ก็เห็นหมอนึงขับรถแถวแถวรถจกฮะ <laughs> รีใส่มันเขามันรีแล้วโอเคอ๋ออยู่ใส่มีอีกบ่เอาหายหมอนั้นหายตัวแล้วเนาะโอ้ยนี่นี่นี่เข้าหน้าหนึ่งโตตายเราเห็นภารกิจเป็นการแทรกซึมเข้ามาเนาะโอเคไปขึ้นขึ้นต้นคุ้มขึ้นในนี่ได้บ่ได้โอเคไปแถวนี้คือว่ามีสามสี่ตัวเลยคือว่าปกติละมาแต่ละเทือเนาะอ๋อบ่มีหยังโอเคไปอ่ะอันนี้สู่เฮ็ดหยัง <laughs> อันนี้สู่เฮ็ดหยังสู่เฮ็ดหยังสู่อันนี้เก่าหัวอีกแล้วมึงเก่าหัวอีกแล้วยินเสียงมันเว้าเนาะไม่ตายกูไวกว่ากูไวกว่าเบิ่งหมอเก่าหัว <laughs> เก่าหัวยุกยุกอยู่นี่มีอีกตัวหนึ่งตายบกเวนบ่วัดบ่หมอนี่เกาหัวยุกยุกอยู่เจอเอาลูกปืนเก่าให้ซะมาน้ำหวานมามาได้ลายเกาหัวยุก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 อยู่เอาลูกปืนไปเกาซวยซะคักบอสมใจบอไปปะเทเทเครื่องมันหมอนี่อีกมาเทเครื่องหมอนี่ดูเดี๋ยวเจ้านอนเวนวะหรือเจ้าตายอันนี้นี่เจ้านอนเวนหรือเจ้าตายฮะเจ้านอนเวนแม่นบ่เขาใส่มาเฮ็ดเวียกแล้วนอนเวนแม่นบ่เจ้าคืออู้งานแท้มาลักเนาะลี่นอนเวนนี่เว้ยหัวหน้าบอกมาตัดไม้แล้วมาซอยไม้แม่งมันนอนเวนอยู่นี่โอ้หมอนี่ หมอนี่เขาบอกมาซอยไม้แม่งมานอนเวนใส่หำมาเลยยัดนาวอีกลูกหนึ่งอ่าเขาบอกมาเฮ็ดเวียกแม่งมานอนเวนเสยไปตายอยู่นี่เด้อ๋อมีหมอหนึ่งเขายิงตายอยู่ใส่วะแถวนี้วะโมแมนตัวนี้หอมนี้หอมไม้หอมนี้เออหอมนี้เอ้าหายอ๋ออยู่นี่โอเคมาโอเคอันห้ามเลือดเอามาเนาะแนวห้ามเลือดนี่ก็ได้ใส่ดูดูไปอืมจ้าเอ๋เดี๋ยวไปลงทางลุ่มทางลุ่มเนาะของแท้เนาะของแท้อยู่ทางลุ่มโจรเต็มแน่นอนใส่มึงอยู่ใส่ยิงถังน้ำมันเลยได้บ่วะยิงปืนด้วยเนาะเออทางนี้ทางนี้เนาะทางนี้ทางนี้โอเคบอกซอกอยู่มุมที่เขาจะได้เปรียบหน่อยนึงนี่นี่กล่องไม้นี่จะได้เปรียบอยู่มีบอนดี้อยู่กล่องไม้เนาะขึ้นได้บ่อืมขึ้นได้อยู่ใส่บ่ตัวนึงตายอยู่ใส่อีกหมูเห็นโตเว้ยหมูเห็นโตเขาเว้ยไปไปเข้าไปเลยก็ได้นั่นบอโแมนเดี๋ยวจอบเข้าไปเลยโอ้มีขัวอีกอืมไปเดี๋ยวเข้าไปทางนี้อ้อมเนาะเขาต้องอ้อมไปเท่าละหน่อยจอบยิงมันเท่าละหน่อยแล้วเขาก็จะเจ็บตัวเอง <laughs> วางแผนมาโคตรดีแม่งตายเจ็บตัวตลอดนะเข้าหัวหมอนั่นนั่งลงตายเสียงปืนแตกแล้วเสียงปืนแตกแล้วมันน่าจะเริ่มลังกันเข้ามาหาเฮาอยู่ใส่วะมาบ่มีคนมาบ่สู้คือบ่มาวะโอ้นั่นก็คือบ่มาฮะบ่ตายบ่หมอน่ะเออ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 เห็นแม็กเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นตัวแล้วไม่ก่อนเมื่อกี้มันอยู่หันแหละ ตาย ไป อ่า ใส่ละ สูยิงกันตั้มตั้มใส่ ตาย ตาย สูแลนมาจังซี่สูกระต่ายให้กูตัว แลนมาเบิดบัดเดียวรถนะ นี่ใส่ว่าหมอไหนโอ้หมอนี่ อ่า <laughs> ยิงปิ้วปิ้วแต่โดน <laughs> ซอกบ่เห็นเลย ไปแม็กไม้ โอเค ไป แม็กเต็มแล้ว ดัน โอเคน่าจะเคลียร์ระยะหนึ่ง น่าจะเคลียร์ไปแล้วยังยังยัง <laughs> ยังยังยังสิฟาร์มอีกอยู่ <laughs> โอ้เขายิงไล่แล้วแม่งยังสิพาฟาร์มอีกอยู่ เปิดเข้าไป โอเคส่องแตกก่อน ห้องนี้มีหมแตกบ่วะ เสือ พองมึงที่ตาย นี่อยากได้ลูกปืนหวะ เออ เก็บเสียงของไอ้โมซินแล้วก็โมซินมา ใส่มึงดู เออ เอาหัวนี้ออกเอาหัวนี้ใส่อืมสีคักโอ้อ่ะ โอ้ หิว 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 มันมาบ่ ตาย แม่งหิวเว้ย หิวซะเจ็บโตเลย ตามเลือดแล้วแต่ว่ากินยาก่อน ยังแต่งปืนโมซินอยู่เนาะ อยู่แถวนี้ซื่อๆนะเสียงมันอยู่ทางซ้ายมือเขา เดี๋ยวเบิ่งก่อน เคลียร์มันก่อน กูอยู่นี่โอ้ ซอกบ่เห็นเลยโอ้ โอเคไปเบิ่งมันก่อนดู อื เครื่องบอโอ้มีโอเคปะนั่นเกือบตายมันคือกัน <laughs> ยืนเก็บเครื่องอยู่เนาะเนาะว่าเนาะว่ามูยืนเก็บเครื่องอยู่โอ้หมกแตกออกมาผ้าออกมาไปไปไปต่อเนาะเออหมอนี่มีอย่างใดมันดื่มเบาไหนหันอาจจะบ่มีเปิดขึ้นมาบ่มีอย่างโอเคบ่มีอย่างตรงนี้เบิดแม่นบ่สู้เบิดละติกระแจมา กระแจซ้ำบ่ว่าเมื่อกี้นี่มาห้ามเลือดเอามาโอเคตัวนี้เด้เออหมอนี่เด้กระแจเอามาแจซ้ำเนาะเออมีโจรอีกวะหมอนี่เด้กระแจซ้ำอีกวะสามดอกแล้วนี่นะสี่ดอก <laughs> กระแจนี่นี่กระแจห้องเมียนเครื่องเนาะมีสี่ดอกแล้วเดี๋ยวนี้ภารกิจของเขาให้เฮ็ดอย่างเดียววะ <laughs> ภารกิจเขามันให้เฮ็ดอย่างเดียววะมันให้มาซอกข้อมูลข้อมูลอย่างบนใดเขาบ่ทันได้เอาข้อมูลนะฮะมาหลายเทื่อเลยเขตนี้อ๋อโมซินอีกแล้วโมซินใส่เก็บเสียงคือแต่งคือกันเลยติอืมแต่งคือกันเลยโอเคแต่งคือกันเลยมีลูกปืนโมซินบ่โมมีโอเคปะอันนี้มันลูกปืนยังโอเคลูกซิโมซินที่บอกลูกปืนยังโอ้ลูกปืนนี่เบาเออปะแตกเลยหน่วยเดียวโอเคปะเออแม่นแถวนี้มีบ่แม่นแถวนี้บ่ภารกิจกล้องปืนวะอยู่ไสโจรอยู่ไสยังอยู่ไสอีกสูสูเบิดแล้ววะสูมีซ้ำนี่วะเสียงวิทยุผู้ใดมาเปิดไว้วะ <laughs> นั้นหูเว้ยโอเคสูเบิดตี้โอเคจะได้ซอกเฮ็ดภารกิจนี่ของปืนยังปืนสั้นอีกละ เจ็ดจุดหกสองปืนสั้นอีกอันนึงโอเคพอเอาอ๋อเข้าไปเบื้องในนี่ดูอืมยังมีโจรบ่ ยังบ่ยังบ่ได้อีกวะยังตัวนี้นะบ่ทันมีภารกิจมาเถื่อน่าจะต้องมีที่บอกของยาเปิดบ่ได้อ๋อนี่บอนนี้อันนึงภารกิจสำเร็จบ่อันนี้อ๋อยังอีกอันนึงต้องเอาข้อมูลบ่นี่โอเคต้องแปะซอกข้อมูลอีกอันนึงเหลือภารกิจเก็บข้อมูลเนาะตอนนี้เอ้าอันนี้แม่นหยังวะเฮ้ยอันนี้แม่นหยังวะยานี่บ่เคยได้เพนนิดที่ดินเอาไว้ให้หยังวะ <laughs> กินเพื่อหยังวะเมาวะเราไม่กินอยู่ทานมึงเนาะที่น้อยเมาตายอยู่นี่ <laughs> ไปอ่าเปิดออกไปยังมีโจรบ่อืมยังมีบ่ไปพวกลักตัดไม้เถื่อนนี่หมดแล้วเนาะหมดแท้ๆนี่วะสู่มีซับนี่วะโอ้ยอย่าค้าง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 อ๋ออันอื่นบ่ย่านย่านแต่ค้างอย่างเดียวนะตอนนี้ <laughs> โจรบ่ย่านนะย่านค้างอย่างเดียวนะโอเคเครื่องบ่แม่เมื่อกี้กระตุกเนาะกระตุกจริงเกือบบ่ถึกไปเดี๋ยวเบิ่งรถทิพย์รถทีบเบิ่งในเฮือนนี้ดูเปิดเข้าไปค้างอีกแล้วค้างอีกแล้วเฮ้ยอ๋อยาเอกสารยาโอเคสำเร็จละโอเคเดี๋ยวแต่เอากลับไปเนาะตอนนี้ภารกิจสำเร็จละตัวนี้ปืนโมซินโอเคโอเคไปบ่เอาอันนี้ก็อากาบ่เอาลูกปืนอย่างนี้ เจ็ดจุดหกสองห้าสี่ลูกปืนอย่างวะอ๋อลูกปืนโมซินมันวะนี่โอเคอืมกระเป๋ากระเป๋าความจริงก็อยากได้อยู่เลยอยากไปซื้อเอาไป <laughs> ขี้ข้านขนเนาะขี้ข้านแบกไปซื้อเอาภารกิจสำเร็จละเดี๋ยวลองสำรวจแถวๆนี้เบิ่งก่อนมีมองมีอาวุธใดฮะมีคลังอาวุธอยู่ใส่จากมองนี่แหละห้องนี้ยังเข้าบ่ได้เทื่อห้องนี้เด้ห้องนี้มีคลังอาวุธบ่ห้องนี้ก็ยังบ่มีเทื่อ ออฟฟิศเปิดเข้าไป มีเอกสารให้เก็บบ่บ่มี โอเคบ่ทันมีหยัง โอเคไปสำเร็จแล้วเนาะภารกิจโอเควันนี้ก็ถอนกำลังได้แล้วบ่มีรถอย่างให้รีวิวแล้วจ้ะรถจักรก็รีวิวแล้ว โอเค รถน้ำมันก็รีวิวแล้วรถทหารรถจกรถตักเครื่องวีโก้นี่ก็รีวิวไป part ก่อน อืมโอเคเบิดละไปบ่มีอย่างเฮ็ดละถอนกำลังได้แล้วหมอนี่ก็ตายท่าซูเปอร์แมน ยาแก้ปวดมาดูกินเมื่อกี้บักหลายๆเม็ด โอเคไป ห้องนี้มีอย่างเนี่ย อ๋อห้องนี้เป็นห้องเมียนเครื่อง โอเคไป ไปแบบนี้นะเบิดละ ถอนกำลัง อ๋อชึบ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  ชึบชึบอ่ะชึบชึบโอ้ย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  โดดตัวนึง โอเค ถอนกำลังกลับฐานเนาะ
Request denied. All available birds are in flight.
โอเค ยนต์โบมายนต์โบวางเถื่อ โอเคเนาะ part นี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเลยเนาะ เจอกันใหม่อยู่ part ต่อไป